ไปดูที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยเมื่อคืนนี้เดี๋ยวนี้บุกจับผับกันเยอะเนาะ
เยอะมาก
แล้วตี 3ในเวลาทำการเลยนะคะปรากฏว่ายังเจอนักเที่ยวอยู่เยอะเลยค่ะ167 รายดูปฏิบัติการครั้งนี้กันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นช่วงตี 3กว่าๆนะคะตำรวจภูธรภาค 7 แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษอินซี 7 ค่ะส่วนที่กำลังไปบุกตรวจค้นสถานบริการชื่อบ้านใหญ่อยู่ในหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะคะแน่นอนตี 3เปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วเจอนักท่องเที่ยว167 รายด้วยกันเป็นชาย 94 หญิง 73 ไม่เจอเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีและคุมตัวนักท่องเที่ยวไปตรวจปัสสาวะก็ไม่เจอเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยด้วยนะคะแต่ตำรวจไปจับกุมเจ้าของร้านชื่อนายโชคดีค่ะดำเนินคดีฐานเปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตและความผิดอื่นๆอย่างเช่นจำหน่ายสุราโดยไม่รับอนุญาตนะคะฝ่าฝืนขายสินค้าบารากูบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายด้วยอันนี้ไปคุมตัวรปภ.พกปืนด้วยแล้วไปเจอผู้ชายอีกคนนึงอะค่ะเจอสารเสพติดในร่างกายแต่ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะคะคุมตัว3คนนี้แล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หัวหินทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 สั่งกำชับเลยค่ะโรงพักสังกัดภาค 7 กวดขันจับกุมนะเพราะว่าที่เนี่ยเตือนกันแล้วสถานบันเทิงแบบนี้ก็ยังเปิดท้าทายกฎหมายและไปอ้างว่าเคลียร์หมดได้ทุกหน่วยแอบอ้างว่าไปสนิทสนมกับนักการเมืองสกุลดัง
ครับ อืม
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อืม
7 บอกว่าอ้าวอ้างแบบนี้ก็เลยเนี่ยค่ะเชือดให้เห็นเลยจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
โอ้โฮ นี่เห็นนามสกุลแล้วสะดุ้งเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ไม่กล้าอ่านเลย
คือแอบอ้างแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการแอบอ้างโดยที่ไม่ได้รู้จักกันจริงๆ ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้ เสียหายนะฮะแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ